ต่อมาดูตัวอย่างนะไม่ใช่ตัวอย่างข้อสอบทบทวนท้ายบทนะฮะข้อ 11 ถึง 20 นะครับบ้างเนาะข้อ 11 นะฮะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสารประกอบเอาทีนี้สารประกอบบ้างนะนิยามว่าไงนะฮะสารบริสุทธิ์ที่มีเนื้อเดียวถูกต้องเลยคำนี้ถูกไหมครับนะเพราะว่าถ้าจำได้ถูกไหมถ้าเรามองสารเนื้อเดียว homo ใช่ไหม homogeneous แบ่งเป็น2อย่างก็คือแบ่งเป็นอะไรนะแบ่งเป็นสารบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ pure substance นะฮะแล้วก็สารละลาย part ที่เป็นสารบริสุทธิ์นั้นก็จะแบ่งออกมาเป็น2ตัวก็คือเป็นธาตุ นะฮะแล้วก็สารประกอบ ใช่ไหมนี่บทที่1เลยนะใครจำไม่ได้เปิดบทที่1ดูนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะฮะข้อ2ประกอบด้วยธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปอันนี้โอเค นะฮะจริงๆต้องบอกว่าก็ไม่โอเคสักทีเดียวนะเพราะว่าอย่างเช่นมันจะมีตัวปัญหาอย่างเช่น O3 เนี้ยโอโซนเนี้ย คือถ้าเกิดเราใช้นิยามตัวนี้จัดเราจะจัดว่าโอโซนเป็นธาตุถูกปะเป็นธาตุเป็น element นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูจากพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งรู้สึกเราจะเรียกว่าพลังงาน อะไรนะ free energy นะฮะหรือว่าพวก entropy อะไรซึ่งจะใช้ตอนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะสรุปว่า O3 เนี่ยเป็น compound นะครับ นะเพราะนั้นจริงๆแล้วนิยามนี้มันก็แบบ ค่อนข้างลุ่มล่ามพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็ถ้าเป็นระดับม.ต้นกับม.ปลายก็ต้องถือว่าวันนี้ยังใช้ได้นะฮะยังใช้ได้ นะครับข้อ3มีอัตราส่วนของธาตุที่องค์ประกอบที่ไม่คงที่อันนี้ผิดฮะนี่นะฮะผิดอัตราส่วนเป็นไงฮะอัตราส่วนต้องคงที่ครับไม่ว่าจะเตรียมด้วยวิธีไหนจะทำกี่ครั้งทำด้วยปริมาณเท่าไหร่ก็ตามอัตราส่วนอย่างต่ำจะคงที่เสมอครับนะ ข้อ4สามารถแยกกลับไปเป็นธาตุที่มีสมบัติเหมือนเดิมได้นะฮะก็จริงๆแยกได้ไหมก็แยกได้ฮะแต่ว่าจะต้องใช้กระบวนการที่ซับซ้อนแล้วก็วุ่นวายนิดนึงนะฮะอย่างเช่นกระบวนการทางเคมีอย่างเช่นเอาไปเผาอะไรเงี้ยก็พอเพียงจริงๆก็พอไหวที่จะทำได้นะครับโอเคนะฮะ12ข้อใดเขียนสูตรเคมีของสารประกอบได้ไม่ถูกต้องนะฮะข้อนี้อาจต้องจำนิดนึงเนาะนะฮะน้ำ H2O ถูกต้องฮะออกซิเจน O2 ถูกต้องนะฮะด่างทับทิมโพแทสเซียมแมงกาเนต KMnO4 ถูกต้องเกลือแกงผิดฮะเกลือแกงจะต้องเป็น NaCl ครับ โซเดียมคลอไรด์ N2O นี่อะไรฮะ N2O นี่นะฮะเราเรียกว่าได ไนโตรเจน นะฮะมอนอกไซด์ นะฮะซึ่งถ้าเกิดเป็นภาษาชาวบ้านชาวเมืองเขาก็เรียกกันว่าเป็น laughing gas นะ laughing gas นะครับ laughing gas ก็คือเป็นแก๊สหัวเราะนั่นเองนะฮะนะใครดูแบทแมนไหมฮะนะถ้าพวกโจ๊กเกอร์ใช้ครับแก๊สหัวเราะเนี่ยฮะขำกากเลยฮะนะแต่คงไม่ได้ขำแบบนะขำจนตายแบบในหนังก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดได้รับปริมาณมากๆใช่นะฮะนะก็ในหนังอาจจะปริมาณมากมากนิดนึงนะครับโอเคนะ13มีข้อความมาให้มีตารางธาตุมาให้อันเบร่งเฮงเลยฮะแล้วก็อยากให้เราตอบคำถามข้อ 13ถึง18 ครับนี่เราอย่างนี้เราเรียกว่าโจทย์ไม่ต้องเปลืองหัวคิดครับ ไม่ <laughs> ต้องคิดเยอะถูกป่ะเพราะว่า มีตารางมาให้แล้วมันเลือกตอบเฉยๆนะฮะอ่ะโอเคดูกัน ธาตุในตารางธาตุมีทั้งหมดกี่หมู่ นะฮะมีทั้งหมดกี่หมู่บางคนด้วยความดีใจชอบตอบ8 หมู่เลยฮะบางคนผิด ผิดเพราะอะไร นะฮะมันตารางธาตุทั้งหมดครับไม่ใช่แต่หมู่ A ถูกปะคือถ้าเกิดจะตอบ8ได้ฮะก็คือเฉพาะหมู่ A คือเฉพาะ representative ได้ นะฮะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะว่านอกจากที่เรามีหมู่ที่หมู่1หมู่2แล้วก็หมู่13ถึง18ที่เป็น A แล้วยังมีอีกแถวหนึ่งก็คือ13ถึงเท่าไหร่เนี่ยถึง12ที่เป็น transition ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆของข้อนี้ต้องตอบข้อ4นะครับก็คือ18หมู่นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือมีทั้งหมู่ A representative แล้วก็หมู่ B transition รวมกัน นะฮะ เขียนตรงนี้ให้เนาะอันนี้ก็คือหมู่ A หมู่ A หมู่ B นะครับ14ธาตุในคาบ1คือธาตุใด สังกะสีตัวย่อคือ Zn ฮีเลียมคือฮีเลียม He ลิเธียมคือ Li โบรอนคือ B เปิดตารางธาตุดูเนาะนะฮะดูซิว่าใครอยู่คาบ1อ่ะเปิดคาบ1ดูฮะย้อนกลับไป คาบ1อยู่ไหนฮะคาบ1อยู่นี่ ถูกป่ะมีไฮโดรเจนกับมีฮีเลียมฮะมีอยู่กัน2คนเนี่ยฮะนะเนี่ยคาบ1นะครับนี่คาบ1นะฮะเพราะฉะนั้นตัวที่ตอบได้ในข้อนี้ก็คือฮีเลียมครับ นะฮะ ข้อสอบต้องๆเลยไม่รู้นะโอเค15แมกนีเซียมอยู่ในหมู่ใดคาบใดนะฮะเปิดดู หาแมกนีเซียมก่อน Mg อยู่นี่ หมู่เท่าไหร่หมู่2ถูกไหมครับคาบ อันนี้คาบ1คาบ2คาบ3ก็หมู่2คาบ3หมู่ที่2คาบที่3ตอบช้อยข้อ2นะไม่ยากเลยนะครับ16ธาตุในคาบที่1มีกี่ชนิด นะธาตุในคาบที่1มีกี่ชนิดเอาอีกแล้วคาบ1เมื่อกี้นี้เพิ่งดูไปมีอยู่กี่ตัวมีไฮโดรเจนกับฮีเลียมอยู่2คนกี่ชนิดก็2ชนิดนะครับนะบางคนบอกเอ๊ะชนิดแบ่งยังไงนะฮะณตอนนี้ก็คือเราแบ่งว่าก็คนละธาตุกับคนละชนิดนะครับนะฮะบางคนบอกเอ๊ะจัดเป็นโลหะโลหะไหมโจทย์ไม่ได้พูดอะไรฮะคือถ้าโจทย์ มันพูดหลวมๆแบบนี้มากๆก็ตอบตามชนิดของธาตุไปเลยครับนะฮะ 17 อลูมิเนียม Al เป็นธาตุที่อยู่หมู่ใดคาบใดนะฮะมาเหมือนเมื่อกี้เลยฮะเปิดย้อนกลับไปดูนิดนึงฮะอลูมิเนียม นี่อลูมิเนียมอยู่นี่ถูกไหมฮะอลูมิเนียมอยู่นี่เพราะฉะนั้นอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ดูนะฮะคาบที่เท่าไหร่เนี่ยนี่คาบ2นี่คาบ3คาบ3หมู่ที่13ถูกไหมครับคาบ3หมู่ที่13มาเปิดดูมี choice ให้เลือกไหมเนี่ย นะฮะ คาบ3นะฮะหมู่ที่13ตอบข้อ3ครับ นะฮะท่องดีๆนะฮะคือตารางธาตุเนี่ยถ้าเรามองเป็นคอลัมน์เนี่ยเป็นคอลัมน์แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าหมู่นะครับเรียกว่ากรุ๊ปถ้าเราเรียงเป็นบรรทัดแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าคาบนะฮะ เรียกดีๆนะฮะมั่วเยอะเลยนะครับบางคนชอบสลับ2ตัวนี้เป็นไรไม่รู้ นะเจอบ่อยๆเลยนะครับ18ธาตุชนิดใดอยู่ในหมู่ที่17คาบ3นะฮะ17คาบ3ย้อนกลับไปดูฮะหลายหน้าเหลือเกิน17อยู่ตรงนี้คาบ3ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคาบ3เพราะฉะนั้นก็คือ Cl ครับคลอรีน ตอบเนาะ อยู่ไหนเนี่ยคลอรีน นะ อ่ะ19ธาตุในตารางธาตุปัจจุบันมีทั้งหมดกี่คาบ มีทั้งหมดกี่คาบครับนะฮะถ้าเรามองย้อนกลับขึ้นไปดูที่ตารางธาตุใช้อันเมื่อกี้ไม่ได้นะครับอันเมื่อกี้มีไม่ถึงนะฮะนะตารางธาตุทุกวันนี้สูงสุดหมู่ที่อยู่สูงสุดก็คือหมู่ที่1หมู่ที่1เนี่ยถ้าเรานับไฮโดรเจนด้วยเนาะนะแล้วก็มีลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียมฟรานเซียม นะนี่คาบ1คาบ2คาบ3คาบ4คาบ5คาบ6คาบ7นี่คือคาบที่สูงที่สุดณวันนี้ครับ ข้อสุดท้ายครับสมบัติของธาตุคาร์บอน คือข้อใดคาร์บอนเนาะคาร์บอนนะฮะเกิดสนิมง่ายเป็นสนิมไหมเนี่ยนะฮะคาร์บอนเป็นอะไรฮะคาร์บอนเป็นโลหะใช่ไหมครับเป็น non-metal มีอัญรูปที่เราคุ้นเคยด้วยกันอยู่2อัญรูปก็คือมี diamond เป็นเพชร นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกราไฟต์ไส้ดินสอ ของเราอะเนาะ นะฮะอ่ะมีอะไรบ้างนะฮะเกิดสนิมได้ง่ายเปราะแตกได้ง่ายสะท้อนแสงได้ดีมีสถานะเป็นแก๊สที่อุณหภูมิห้องผิดเต็มเลยฮะเกิดสนิมไม่เกิดฮะสะท้อนแสงไม่สะท้อนนะฮะจริงๆต้องระวังเนาะเขาคำนี้มันมีเพชรด้วยนะมีเพชรด้วยเนาะ นะถ้าเป็นเพชรก็ต้องดูนิดนึงนะครับนะฮะมีสถานะเป็นแก๊สที่อุณหภูมิห้องผิดครับ นะฮะเปราะแตกง่ายอันนี้ก็คือกรณีที่เป็นกราไฟต์ใช่สะท้อนแสงได้ดีต้องเป็นเพชรนะฮะเพราะฉะนั้นเลือกตอบ2ข้อนี้ตอบข้อไหนดีครับเด็กๆฮะตอบได้ข้อเดียวเป็นพี่นะพี่เลือกตอบข้อ2เพราะเหมือนกันเลยคืออันเนี้ยมันได้ทั้งเพชร เพชรก็เป็นกราไฟต์ก็เป็นถูกไหมเพราะเพชรเนี่ยตกแล้วมันบิ่นนะฮะ นะเปราะแตกนะครับนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้สะท้อนแสงเนี่ยมันมีแค่เพชรคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดในมุมมองของการเป็นคาร์บอนโดยรวมเนี่ยก็ควรจะเลือกตัวที่มีอัญรูปแล้วมีสมบัติที่ใกล้เคียงกับทั้ง2ตัวมากที่สุดเป็นพี่เลือกข้อ2นะฮะโอเคไหม นะครับและนี่คือทั้งหมดของบทที่3ครับนะเรื่องราวของธาตุและสารประกอบเหมือนอย่างเคยฮะสำหรับน้องๆที่มีปัญหาคำถามนะครับหรือว่าอยากจะโต้แย้งบางข้อที่รู้สึกว่าพี่กิจเฉลยกับหนูคิดไม่ตรงกันนะครับน้องๆสามารถ discuss ลงมาได้ที่ comment box ด้านล่างของในเว็บไซต์ในส่วนนี้ที่เราดูอยู่นะครับหรือนะฮะอาจจะเลือกใช้ผ่าน inbox นะฮะของแฟนเพจของเคมิก้าก็ได้ inbox เข้ามาครับพี่กิจจะกลับเข้าไปตอบให้ภายใน24 ชั่วโมงนะฮะจะพูด24 นาทีเร็วไป24 ชั่วโมงนะฮะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบทที่3ครับนะฮะเราทบทวนบทที่3เป็นอย่างดีแล้วเดี๋ยวเราไปดูบทที่4กันนะครับในเรื่องราวของกรดเบสนะครับโอเคเนาะเรียบร้อยฮะ